รีวิวโคมไฟสนาม UFO แบรนด์ HI-TEK ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนเกษตรสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโคม UFO Solar Cell แบรนด์ HI-TEK ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แสงสว่างพื้นที่โดยรอบ และกระจายแสงตามทางเดินได้ดี เรามาดูของในกล่องกันเลยนะครับ ของในกล่องนะครับก็จะมี โคม โซลาร์เซลล์หนึ่งโคม มีรีโมท มีอุปกรณ์ถ่าน และตัวนี้คือตัวใส่ขานะครับ ความกว้างคือ เจ็ดสิบหก มิล หรือขนาดท่อประมาณ สาม นิ้ว เรามีจำหน่าย สอง รุ่นนะครับ มีตัว หนึ่งพัน วัตต์กับ สองพัน วัตต์ คุณสมบัตินะครับ โคมไฟสนามโซลาร์เซลล์แบรนด์ HI-TEK สามารถกระจายแสงได้นุ่มนวล ควบคุมการใช้งานด้วยรีโมทคอนโทรล ปรับแสงได้ สาม แสง มี Daylight Cool White และ Warm White เพิ่มความสะดวกสบาย ด้วยระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว พี ไอ อาร์ สว่างทันทีเมื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ ผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ พี เอส หกสิบห้า ป้องกันน้ำฝุ่น เหมาะสำหรับอากาศภายนอก วิธีการใช้งานนะครับ ให้แสงสว่างติดตั้งในที่โล่ง ให้โดนแสงแดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสูงที่เหมาะสม สามถึงห้า เมตรนะครับ โคมไฟตัวนี้นะครับ ปรับได้ สาม แสง มีแสง Daylight Warm White และ Cool White ถ้าหากลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ หรือแวะเข้ามาชมที่ร้านเพื่อนเกษตรปากช่องสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ